สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำลอดช่องใบเตยน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ รสชาติหอมมันอร่อยค่ะเอาไปทำกินได้ทำขายได้นะคะ ก่อนจะไปทำลอดช่องเราจะมาป่อนใบเตยกันก่อนนะคะ ใบเตยห้าใบนะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆค่ะ น้ำปูนใสนะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ป่อนเสร็จแล้วก็มากวงกันนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะห้าสิบกรัมค่ะ แป้งถั่วเขียวสามสิบกรัมนะคะ แป้งมอนสามสิบกรัมนะคะ น้ำสะอาดค่ะ ทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ต่อไปเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งจนสุกนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ติ๋มเคี่ยวมาสักพักนะคะ แป้งมันเริ่มใสมาแล้วค่ะ เวลาแป้งสุกได้ที่แล้วสีมันจะเข้มขึ้นนะคะ สีเขียวขึ้นนะคะ ได้ประมาณนี้ก็พอนะคะ ต่อไปเราก็ไปเตรียมน้ำใส่กระมังได้เลยค่ะ ถ้ามีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งในกระมังได้นะคะ ติ๋มจะลวดเป็นชึ้งนะคะ ต่อไปก็กดกดให้มันลงลงไปให้หมดเลยค่ะ เส้นสวยดีอยู่นะคะทุกคน เราจะฟักให้เย็นโตนะคะ เย็นโตแล้วก็มาตักขึ้นนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ เวลาล้างน้ำล้างเบาๆนะคะ มันอาจจะเละได้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยแข็งตัวดีค่ะ ถ้าใส่น้ำแข็งมันจะแข็งตัวเร็วนะคะ ต่อไปก็มาทำน้ำกะทินะคะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมนะคะ โหกะทิสองร้อยกรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ตามชอบค่ะ ร่อยประมาณนี้ก็พอนะคะ เอามาเทใส่ลอดช่องเราค่ะ แล้วก็ไปชิมรสกันดูค่ะ จะกินแบบเย็นก็น้ำแข็งใส่ได้เลยนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูก่อนค่ะ รสชาติหอมมันอร่อยนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ กินแบบเย็นๆนะคะ กินแล้วอร่อยสดชื่นมากเลยนะคะ ทุกคน จะไปทำกินได้ทำขายได้นะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ